สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับพี่มณฑาในช่อง Monta Style ค่ะ วันนี้นะคะพี่มณฑาก็มี เสื้อขาวนะคะ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้พี่มณฑาได้ทำการไลฟ์สดตอนเย็บนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่มณฑาก็มีการทำคลิปตอนเข้าคอเสื้อให้ดูด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่มณฑาก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ 4 ชิ้น 4 ตัวนี้นะคะ เป็นของลูกค้า 1 ตัวค่ะเพื่อนๆลูกค้าสั่งมาเป็นคอ เต่าๆแบบนี้นะคะ เขาเรียกคอตั้งๆนะคะ แต่ลูกค้าต้องการไซส์ 41 เพราะปกติพี่มณฑาจะทำไซส์ 38 40 42 และ 44 เป็นไซส์คู่ใช่ไหมคะ มาตรฐาน ทีนี้ลูกค้าบอกว่า 42 ใหญ่ไปค่ะ ขอเป็น 41 พี่มณฑาก็จัดทำให้นะคะ ความยาวก็ 19 นิ้วนะคะ ถ้าเป็นของลูกค้า แล้วก็ส่วน ที่เหลือพี่มณฑาก็ขาย พี่มณฑาก็ทำเป็นคอกลมด้วยนะคะ คอกลมแขนระบายตัวนี้นะคะ มีรอบอก 42 ความยาว 20 ตัวนี้จะเป็นตัวเดียวที่มีความยาว 20 นิ้ว เป็นงานที่พี่มณฑาขายหน้าร้านเลยนะคะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆมองแล้วก็สนใจและชอบก็ทักทายพี่มณฑามา พี่มณฑาบอกว่าผ้าลินินรุ่นนี้สีขาวเนื้อดีมากๆ confirm ว่าดีมากจริงๆ พี่มณฑาชอบมาก แล้วก็มันเหลือผ้าอยู่ตัดได้ 4 ตัวเท่านี้นะคะ เป็นของลูกค้า 1 ตัว ส่วนอีก 2 ตัว พี่มณฑาก็จะทำขึ้นขายหน้าร้านนะคะ หน้าอกเสื้อนะคะ รอบหน้าผ้าเสื้อน่ะ หน้าเสื้อน่ะ ได้ที่ 42 นิ้วนะคะ ส่วนความยาวเสื้ออีก 2 ตัวจะเป็นความยาวที่ 22 นิ้ว แล้วก็เป็นแขนระบาย แขนระบายนี่เป็นแขนแบบย้วยๆ แล้วก็ม้วนริมเล็กๆ อันนี้ความยาวแขนพี่มณฑาทำเท่ากันนะ ประมาณ 11 นิ้วนะคะ พี่มณฑาว่าใส่สวย ส่วนพับนะคะ ชายเสื้อพี่มณฑามักจะพับใหญ่ๆ พี่มณฑาว่ามันมีความสวยงามนะคะ มันมีความดูหรูดูแพงมากกว่าที่เราจะพับน้อยๆนะคะ อันนี้ตะเข็บอะไรที่เราทำเราก็จะเว้นตะเข็บไว้เยอะๆนะคะ ไว้ ถ้าลูกค้าเขาซื้อไปแล้วเขามีความรู้สึกว่าโตขึ้นอยากขยายก็ไปขยายได้นะคะ แค่แกะตรงจักแร้แล้วก็แกะ เพิ่มขยายให้เป็นตัวโตได้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาก็ฟังรายละเอียดไว้ให้ดีๆนะคะ เพราะว่ารอบอกเสื้อ 42 ความยาว 22 นิ้วนะคะ แขนยาว 11 นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ ราคาตัวนี้นะคะพี่มณฑาขายที่ 690 บาทนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะช่วงนี้พี่มณฑามีโปรโมชั่นอยู่เช่นเดิมค่ะ คือ จัดส่งให้ฟรีในประเทศนะคะ ส่งเสื้อนะคะพี่มณฑาว่าไปใส่กับผ้าถุง ก็สวยนะคะ เราใส่ไปวัดไปทำบุญก็สวยนะคะ คอเต่าพี่มณฑาส่วนตัวพี่มณฑาชอบคอเต่าเพราะว่าปิดคอ คือด้วยที่พี่มณฑายอมรับว่าเราอายุมากแล้ว รอบคอเราก็ไม่ได้สวยงามเหมือนสาวๆแล้วนะคะ ก็ใส่ปิดคอนิดหน่อยมีความเรียบร้อยนะคะ เป็นตัว มีเกล็ดทรงทุกตัว เวลาใส่แล้วพี่มณฑาว่า มันทำให้ดูกระชับหน้าอก ไม่โป้งโลงจนเกินไปนะคะ ใส่แล้วมันดูดีดูสวยเนาะ ส่วนตัวคอกลมก็ไม่ได้กว้างนะคะพี่มณฑาไม่ได้กว้างนะคะ คอกลมก็มีผ่าหลังแล้วก็ติดกระดุม1เม็ดนะคะ คอกลมนะคะก็อก 42 ยาวแค่ 20 คอกลมนี้มีตัวเดียวนะคะพี่มณฑาทำกันคอกลม1ตัว ยาว 20 นิ้ว ถ้าชอบคอกลมก็ทักทายมาค่ะ เพื่อนๆเข้ามาดูรายละเอียดทั้งหมดแล้วก็ทักทายมา พี่มณฑาก็จะวางลิงก์นะคะ ลิงก์ไลน์นะคะ ทุกคนบางคนบอกว่า เอ้ยเข้าลิงก์ไลน์ไม่ได้ แต่พี่มณฑาลองเข้าแล้วได้นะคะ พี่มณฑาปักลิงก์ไลน์ไว้นะคะ ทุกคนจิ้มไปที่ลิงก์ พอจิ้มไปที่ลิงก์มันจะเด้งขึ้นมาที่ไลน์มันจะมีไลน์อยู่2ชั้นข้างล่างให้เขียนว่าเปิดนะคะ เปิดไลน์แล้วมันจะเด้งเข้าไป ที่ไลน์พี่มณฑานะคะ เป็นไลน์แอดนะคะ พอเข้าไปในไลน์แอดเราก็ทักมาเลยหรือ นะคะแคปหน้าจอที่ดูนะคะ แคปหน้าจอนะคะ แล้วก็ ส่งเข้าไปในไลน์นะคะ แล้วบอกว่าชอบตัวนี้นะคะ อยากได้ตัวนี้พร้อมกับ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือถ้าชอบตัวนี้พี่มณฑาก็จะส่งให้ก็เราก็ส่งสถานที่มาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทักมาในไลน์นะคะ มาพูดคุยมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมในไลน์ได้นะคะทุกคน พี่มณฑา มีกันเท่าที่โชว์นะคะเท่าที่โชว์เท่านั้นหมดผ้าเลยนะคะ
อันนี้พี่มณฑาตัด
มีเหลืออยู่ชิ้นนี้ คือชอบเนื้อผ้ามากแล้วเราไม่แน่ใจไงคะว่า ครั้งต่อไปเวลาเราซื้อเนื้อผ้ามันจะได้เนื้อเดิมไหมนะคะ สีขาวเราก็ไม่มั่นใจหรอกว่ามันจะได้เนื้อเดิมไหม มันส่วนใหญ่มันจะประมาณว่าใกล้เคียง แต่ละการพิมพ์ผ้าแต่ละครั้งเส้นใยผ้ามันอาจจะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ไม่เหมือนกัน แต่นี้เส้นใยกำลังสวยเลยค่ะ พี่มณฑาชอบมากๆเลยนะคะ นี่นะคะตัวยาว นี่คือตัวยาวนะคะ ที่มณฑาทำให้ดูคือตัวนี้ตัวยาว 22 นิ้ว 22 นิ้วก็โอเคนะคะ สามารถใส่ไปใส่กับผ้าถุงใส่กับกางเกงก็ได้นะคะ ไปวัดนะคะ ไปทำบุญนะคะ สวยงามนะคะ ถ้าสนใจก็อย่าลืมนะคะ ทักทายพี่มณฑามา พี่มณฑานะคะ ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ฟังรายละเอียดดีๆนะคะ แล้วก็แคปหน้าจอมานะคะ ชอบตัวไหนเรามาทักทายพูดคุยกันในหลังบ้านนะคะ ใน LINE แอดนะคะ พี่มณฑาต้อง ต้องขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ และอย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องพี่มณฑาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่มณฑาสำหรับคลิปนี้มณฑาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ